แพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดผ่านกล้องและการผ่าตัดลดน้ำหนักเผยการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนทุลพลภาพเป็นการรักษาโรคอ้วนอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มโรค Ncds หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สามารถรักษาให้หายขาดได้ โดยทางด้านของนายแพทย์เสฐียรพงษ์จันทวิบูลย์ ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดผ่านกล้องและการผ่าตัดลดน้ำหนัก เปิดเผยว่าในการรักษาโรคอ้วนทุพพลภาพอย่างยั่งยืนและการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนนั้นกำลังเป็นวิธีการรักษาที่แพร่หลายในประเทศไทย ซึ่งในแต่ละปีมีเคสการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคอ้วนรวมกันหลัก หนึ่งพัน รายต่อปีทั่วประเทศ การผ่าตัดโรคอ้วนหรือภาวะที่ร่างกายมีการสะสมไขมันในส่วนต่างๆของร่างกายเกินปกติ ก็มีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตใหม่ให้ผู้ป่วยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
คือเวลาเราพูดว่าผ่าตัดกระเพาะรักษาโรคอ้วนเนี่ยเราจะมองว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ดูน่ากลัวหรือเปล่าน่ากังวลไหมนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผ่าตัดโรคอ้วนเนี่ยด้วยอุปกรณ์เครื่องมือความสามารถของศัลยแพทย์เองแล้วก็ระบบการดูแลผู้ป่วยของทีมสหสาขาวิชาชีพเนี่ยปัจจุบันดีขึ้นมากความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้สิ่งที่เราต้องคิดก็คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นเบาหวานอยู่แล้วน้ำหนักเยอะด้วยเรามองว่าอันนี้เป็นโรคชนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไม่รักษาปล่อยไว้เนี่ยตัวเบาหวานก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีภาวะเบาหวานขึ้นตาหรือว่าเบาหวานลงไตนะครับรวมไปถึงเพิ่มความเสี่ยงอื่นๆเช่นไขมันเกาะตับความดันโลหิตสูง ถ้าเรามองแล้วว่าเราเห็นว่าเราเป็นโรค แล้วเรารักษาด้วยวิธีการปกติเช่นคุมอาหารออกกำลังกายไม่หาย เราก็ควรจะต้องเลือกวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดเพราะว่าจากงานวิจัยและจากการผ่าตัดเนี่ยเราทำมามากกว่าสามสิบปีแล้วเราพบว่าหนึ่งคือมันได้ผลดีแล้วก็ได้ผลค่อนข้างนานนานเนี่ยคืองานวิจัยรองรับคือเกินสิบปีที่น้ำหนักลดลงอย่างคงที่แล้วก็โอกาสหายจากเบาหวานเนี่ย ด้วยการผ่าตัดเนี่ยเป็นโอกาสหายที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับการรักษาวิธีอื่น ดังนั้นก็คือผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคอยู่แล้วคุณเป็นเบาหวานคุณน้ำหนักเยอะคุณปล่อยไว้ยังไงคุณก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคอื่นๆมากมายคุณตัดสินใจผ่าตัดเนี่ย โอกาสหายโอกาส เป็นโรคอื่นๆน้อยลงเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าอยู่แล้ว ก็ข้อบ่งชี้และแนวทางรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับเราก็กำหนดโดยชมรมศัลยศาสตร์โรคอ้วนแห่งประเทศไทยร่วมกับราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทยเราก็มีเกณฑ์ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือผู้เข้ารับการผ่าตัดเนี่ยควรจะต้องมีอายุอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบห้า ปีนะครับอันที่สองก็คือเราดูจากค่าดัชนีมวลกายถ้าเกิดว่าดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยเราก็แนะนำรักษาโรคอ้วนอันตรายด้วยการผ่าตัด นะครับข้อสองก็คือดัชนีมวลกายอยู่ระหว่าง สามสิบสองจุดห้า ขึ้นไป โดยที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ โรคไขมันเกาะตับ โรคถุงน้ำในรังไข่ เป็นต้นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือดัชนีมวลกายอยู่ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบ โดยมีภาวะโรคเบาหวานที่รุนแรงแล้วก็ควบคุมไม่ได้ด้วยยานะครับ ซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้เราเรา เราดูมาแล้วว่าได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์ในการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดค่อนข้างมาก แล้วก็คุ้มค่าที่จะทำ ก็ปัจจุบันการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ยที่นิยมก็จะมีหลักๆประมาณสามแบบนะครับ ที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็หนึ่งก็คือเป็นการผ่าตัดกระเพาะออกเฉยๆ แบบเขาเรียกว่าเป็นการผ่าตัดแบบ sleeve gastrectomy นะครับ ก็คือเป็นการตัดกระเพาะออกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดระดับฮอร์โมนความหิวลง แล้วก็ช่วยให้ผู้ป่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีนะครับ แบบที่สองก็คือเป็นการผ่าตัดแบบ บายพาส นะครับ แบบ บายพาส ก็คือเป็นการตัดกระเพาะให้เหลือเล็กๆ แล้วก็ทำทางเชื่อมลำไส้เล็กมารับอาหารใหม่ นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำมานานแล้วก็ได้ผลในคนที่น้ำหนักเยอะมากๆ ลดน้ำหนักได้ดี นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คืออาจจะเป็นวิธีที่มาใหม่นะครับ มาใหม่ก็อาจจะเกินสักสิบปีแล้วแหละนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยเพิ่งทำกันประมาณสัก สองสาม ปี ก็เป็นวิธีการผ่าตัดที่เรียกว่าเป็น sleeve plus bypass นะครับ ก็เป็นการผ่าตัดกระเพาะออกบางส่วนด้วยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับทำทางเชื่อมบริเวณลำไส้เล็กใหม่ นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลค่อนข้างดี แล้วก็ความเสี่ยงในการผ่าตัดก็จะน้อยกว่าการทำ บายพาส แบบเก่า นะครับ ก็โดย process นะครับ ในผู้ป่วยที่ตั้งใจเข้ารับการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ย ข้อหนึ่งก็คืออาจจะต้องผ่านการพยายามลดน้ำหนักด้วยวิธีใดๆก็ตามอย่างอื่น เช่นควบคุมอาหารออกกำลังกาย มาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ผู้ป่วยก็ ต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัด ว่ามันไม่ได้เป็นการ ผ่าตัดปุ๊บผอมปั๊บอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นการผ่าตัดเพื่อรักษาฮอร์โมนที่ผิดปกติ อาจจะลดฮอร์โมนความหิว เพิ่มฮอร์โมนความอิ่ม อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถึงจะ ลดน้ำหนักได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องเข้ารับการตรวจเลือด เช็คผลเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเบาหวานว่าเป็นเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องของภาวะไทรอยด์ฮอร์โมน มีความผิดปกติของไทรอยด์ฮอร์โมนหรือไม่ นะครับ อาจจะเช็คเรื่องของฮอร์โมนเกี่ยวกับ Cushing syndrome ร่วมด้วย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตรวจผลเลือดปกติดีเนี่ย ก็อาจจะต้องดูเป็นบางคนว่าต้องตรวจการนอนหลับร่วมด้วยไหม มีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วยหรือเปล่า นะครับ รวมถึงเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้า แล้วก็สุดท้ายก็ก่อนผ่าตัดเนี่ยก็จะแนะนำให้ตรวจส่องกล้องทางเดินอาหาร เพื่อเช็คกระเพาะก่อนผ่าตัดว่ามีความผิดปกติ มีก้อน มีอะไรไหมนะครับ อย่างนี้ผมแนะนำอย่างนี้คือปัญหาของผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ เช่น ถ้าเป็นเบาหวานเป็นเยอะเป็นน้อยแค่ไหนก็ถึงจะผ่าตัดได้ถึงจะห้ามผ่าตัด รวมไปถึงอาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงว่าต้องควบคุมก่อน ผ่าตัดเพื่อลดความเสี่ยงจากการผ่าตัด ทีนี้ไอ้ประเด็นรายละเอียด เหล่านี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทางที่เกี่ยวกับการรักษาผ่าตัดโรคอ้วนโดยเฉพาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีหมอเฉพาะทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นในปัจจุบันนะครับ ก็แนะนำให้เจอเป็นแพทย์เฉพาะทางโดยเฉพาะเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดโรคอ้วน ซึ่งจบเฉพาะทางมาโดยตรง ก็จะให้คำปรึกษาได้ค่อนข้างตรงกว่า โอเค ก็สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัด โรคอ้วนไปแล้วนะครับ คือโดยปกติเนี่ยหนึ่งคือเราผ่าตัดผ่านกล้อง แผลมันเล็กนิดเดียวแหละ แล้วเราก็เย็บด้วยไหมละลายด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแผลเนี่ยผู้ป่วยไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ เราจะปิดเป็นแผลกันน้ำให้ แล้วก็ผู้ป่วยกลับบ้านไปประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน เราจะนำมาเปิดแผลดูนะครับ ส่วนที่ต้องระวังก็คือเรื่องที่สอง คือเรื่องของการทานอาหารนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยหลังผ่าตัดเนื่องจากกระเพาะเล็กลง ร่วมกับอาจจะมีการบวมหรือว่า อะไรพวกนี้นะครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกทานอาหารได้น้อยกว่าปกติ รู้สึกจุก รู้สึกตึงได้ ผู้ป่วยควรพยายามพยายามทานอาหารที่อ่อนนิ่ม หรือว่าเป็นอาหารเหลวก่อนก็ได้ช่วงแรกนะครับ เพื่อให้กระเพาะไม่ต้องทำงานหนักช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ก็จะค่อยๆปรับอาหารเป็นอาหารที่มี texture ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นพวกแกงจืดเต้าหู้หมูสับปลานึ่งไข่ลวกอะไรพวกนี้ค่อยๆ step ขึ้น แล้วก็หลังจากหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ยก็จะทานอาหารคล้ายๆคนปกติ แต่ว่าจะเน้นเป็นอาหารที่โปรตีนสูงนะครับ เช่นเนื้อสัตว์เนื้อหมูอะไรพวกนี้ทานได้หมดเลย แล้วก็อาจจะเลี่ยงพวกข้าวแป้งน้ำตาลผลไม้ก่อนช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นก็สำคัญอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการดื่มน้ำ แต่ละวันหลังผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยควรจะดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรขึ้นไป เพื่อช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานดี ช่วยให้ร่างกายสดชื่น แล้วก็ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายนะครับ คือเรามองอย่างนี้คือเราต้องมองก่อนว่า คนไข้คนนั้นเป็นโรคอ้วนหรือยัง นะครับ ถ้าเกิดว่าดัชนีมวลกายเขาเยอะ เยอะในที่นี้ก็คือมีสองอย่าง คือหนึ่งคือเยอะจนถึงที่เราเรียกว่าเป็นโรคอ้วนอันตราย คือดัชนีมวลกายเกิน สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย กลุ่มนี้ก็จะเป็นการรักษาโรคที่ชัดเจน นะครับ กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คืออยู่ในภาวะอ้วนแหละ ก็คือเป็นโรคอ้วนแล้ว ดัชนีมวลกาย ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป ซึ่งกลุ่มนี้ เราอาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหม ไม่ชัดเจน ถ้าเป็นข้อมูลล่าสุดอย่างของชมรมศัลยศาสตร์โรคอ้วนอเมริกาเนี่ย เราอัปเดตกันเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้ว ในคนเอเชียเนี่ย ดัชนีมวลกายประมาณ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ย เราเอาไปเช็ค เราพบว่ามีปัญหาเรื่องความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานค่อนข้างเยอะ มีความเสี่ยงในการเกิดภาวะไขมันเกาะตับค่อนข้างเยอะ ดังนั้นในกลุ่มนี้ถ้าเกิดเราเอาไปตรวจจริงๆ ผู้ป่วยมีความเข้าใจเกี่ยวกับการ รักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาเป็นคนๆไปได้ว่าเข้าข้อบ่งชี้ในการรักษาหรือเปล่า นะครับเช่นอย่างที่เคยเจออาจจะมีคนไข้ บี เอ็ม ไอ ประมาณสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยพยายามลดน้ำหนักหลายวิธีแล้วใส่บอลลูนไปสองรอบฉีดยาลดน้ำหนักมาเป็นปีนะครับน้ำหนักก็ไม่ลดลงพอไปตรวจก็เจอภาวะไขมันเกาะตับมีความเสี่ยงจะเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้นอะไรเงี้ยนะครับในกลุ่มนี้ถ้าเราเข้าใจคุยกับผู้ป่วยเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถแนะนำพิจารณารักษาด้วยการผ่าตัดได้แต่ว่าเกณฑ์นี้อาจจะยังไม่ได้ใช้ในประเทศไทยชัดเจน แต่ว่าเราใช้ตามเกณฑ์ของชมรมศัลยศาสตร์โรคอ้วนอเมริกาซึ่งมันอัปเดตล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปี แล้วก็ที่อัปเดตเนี่ยเขาก็เอาข้อมูล ในช่วง สามสิบ ปีที่เราทำการรักษากันเนี่ยมาวิเคราะห์ เราก็เจอว่าโดยเฉพาะในคนเอเชียเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ว่าน้ำหนักไม่ต้องเยอะมากไขมันในช่องท้องก็เยอะไขมันเกาะตับก็เยอะความเสี่ยงเบาหวานก็เยอะ ดังนั้นเราต้องมองก่อนว่าว่าเกณฑ์มันมัน ผู้ป่วยเนี่ยเข้าเกณฑ์ไหมอย่างน้อยต้องเป็นโรคอ้วนอย่างน้อยต้องมีโรคร่วมแล้วก็ รักษาวิธีอื่นมาแล้วไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าในกลุ่มที่แบบอาจจะต้องการศัลยกรรมเสริมความงามไปนะในกลุ่มดัชนีมวลกายแบบน้อยกว่า ยี่สิบสามอ่ะคือปกติเนี่ยกลุ่มนี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าคุณควรจะไปรักษาด้วยวิธีอื่นก่อนการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ทำง่ายๆความเสี่ยงต่ำอย่างเงี้ยนะครับมันมีความเสี่ยงของการผ่าตัดอยู่ความเสี่ยงของการดมยาแล้วก็ผู้ป่วยก็ไม่สามารถเอากระเพาะกลับมาคืนได้หลังจากตัดไปแล้ว นะครับดังนั้นต้องคิดให้ดีก่อน โอ้เป็นอันนี้เป็นคำถามที่แบบคนถามเยอะมากคนไข้ถามผมทุกรอบอะหมอตัดไปอะอีกห้าปีเนี่ยกระเพาะกลับมาขยายเท่าเดิมเป็นไปได้ไหมนะครับอันนี้ตอบเลยมันมันเป็นไปไม่ได้นะอันนี้มันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะคืออย่างนี้คือกระเพาะเดิมของเราเนี่ยมันจุประมาณสักหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับทีนี้ตอนที่เราผ่าตัดเนี่ยเราจะมีเหมือนตัวตัววัดกระเพาะตัวหนึ่งซึ่งไอตัววัดกระเพาะตัวนี้มันจะวัดปริมาตรกระเพาะหลังตัดเนี่ยมันจะเหลือประมาณสักอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยซีซีนะครับ เราติดตามงานวิจัยไปงานหนึ่งเราพบว่า หลังผ่าตัดเนี่ยเราให้กลืนแป้งทึบแสงแล้วก็วัดปริมาตร หลังจากนั้นเราก็ทำซ้ำที่ระยะเวลาห้าปีตอนที่เราคิดว่ากระเพาะมันยืดเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็พบว่ากระเพาะมันขยายขนาดกลับขึ้นมาเต็มที่ก็ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยซีซีแต่ว่ามันจะไม่ได้กลับมาแบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนของกระเพาะเดิม แต่ว่า concept คืออย่างนี้ concept ที่สำคัญมากกว่าการที่กระเพาะใหญ่การ concept ที่สำคัญมากกว่าการที่กระเพาะขยายก็คือหลังจากที่เราผ่าตัดเนี่ยกระเพาะเดิมที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันสร้างระดับฮอร์โมนความหิวลดลงก็คือฮอร์โมนตัวหนึ่งเขาเรียกว่าฮอร์โมนกรีลิน พอระดับฮอร์โมนความหิวลดลงเนี่ยต่อให้กระเพาะเรากลับมายืดขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ทำให้น้ำหนักเราพุ่งกลับมา เหมือนกับก่อนตอนก่อนที่เราจะรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดคือจากงานวิจัยเนี่ยเราติดตามไปสิบปีเนี่ยเราพบว่าหลังผ่าตัดเนี่ยน้ำหนักผู้ป่วยจะลดลงต่ำสุดที่ประมาณปีหนึ่ง นะครับหลังจากปีหนึ่งเนี่ยน้ำหนักก็ค่อนข้างคงที่ไปเรื่อยๆจนถึงระยะเวลาประมาณสิบปีดังนั้น concept คือไม่ใช่แค่กระเพาะเล็กและคุณกินน้อยแต่ concept คือคุณตัดกระเพาะออกฮอร์โมนความหิวคุณลดลงฮอร์โมนความอิ่มคุณสร้างจากลำไส้เล็กได้เพิ่มขึ้นมันเลยทำให้น้ำหนักคุณลดลง คือจริงมันก็ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะไม่มีคนที่แบบผ่าตัดไปแล้วจะน้ำหนักจะไม่กลับมาเท่าเดิมเลย แต่เราอิงอย่างนี้แล้วกัน เราอิงจากงานวิจัยที่เราทำในปัจจุบันก็คือ งานวิจัยหลักๆเนี่ยเราติดตามที่ สิบ ปี เราพบว่าน้อยกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่น้ำหนักกลับมาเท่าเดิม หมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนส่วนใหญ่ คุณทำตัวปกติ ทานปกติอะไรเงี้ยนะครับ โอกาสที่มันจะกลับมาเท่าเดิมเนี่ย มันน้อยมากเลย มันน้อยมาก นะครับ ซึ่ง ซึ่งเมื่อเราเทียบกับวิธีอื่นนะ อย่างเทียบกับการใช้ยาฉีดปากกาฉีดลดน้ำหนัก หรือว่าการกินยาลดน้ำหนักเนี่ย เราพบว่า ยาเนี่ยอย่างแรกคือ ตอบสนองนะ มีคนตอบสนองต่อยาเนี่ยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบสนองหมายความว่า สาม เดือนเนี่ยน้ำหนักลดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังหยุดฉีดยาที่ปีนึงเนี่ยโอกาสที่มันจะโยโย่กลับมาเนี่ยมันสูงมาก นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับผ่าตัดเนี่ยเราเจอว่าอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอบสนอง ตอบสนองหมายความว่าน้ำหนักลดลงอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เดือนนึง ลดลงอย่างน้อย อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามเดือน แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประมาณ หก เดือน นะครับ ก็สรุปนะครับ ก็สำหรับคนที่มีข้อบ่งชี้ในการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ย ก็ต้องดูว่าเคยผ่านการลดน้ำหนักวิธีอื่นมาแล้ว แต่ว่ามันไม่สำเร็จ แล้วก็มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับโรคอ้วน เบาหวานความดัน รวมไปถึงมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก คือดัชนีมวลกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า กลุ่มนี้สามารถพิจารณารักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดได้ สอง ก็คือการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ย ปัจจุบันมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ถ้าเราทำโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มีการเตรียมพร้อมผู้ป่วยที่ดี มีการตรวจสุขภาพที่ดีก่อนผ่าตัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่เป็นการทำให้กินน้อยอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการรักษาฮอร์โมนที่ผิดปกติของผู้ป่วย โดยการลดระดับฮอร์โมนความหิว ร่วมกับเพิ่มฮอร์โมนความอิ่มนะครับ